ไปล่างก็ได้แบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
อืม
มันมีลักษณะพักนี้ก็รู้สึกว่าไม่ไม่โยนไปล่างก็มาออกตัวหัวอีกแบบนี้
ครับ
สามเหลี่ยมก็ยังมีแนวทางอยู่ประมาณนี้ นะครับก็
เก้าหยุดหกมา เก้าหยุดหกเดิน
โอ้ไล่จนเป็นไข่ปลาแล้วนี่ไล่กันวุ่นเลย
อืม
เขาก็ ถ้าปกติถ้าก้าวมานี่ยังเป็นห่วงถามว่าผมห่วงก้าวไหมห่วงแต่ว่า เรามองไปบางจุดเราเห็นจุดนี้แล้วก็ปล่อยจุดนี้เลย
ครับ
แต่ถ้าจะไล่แต่ปกติเนี่ยผมนั่งคิดอยู่ว่า หวยงวดนี้ปกติถ้าก้าวใหม่ก็เป็นไปได้ไม่ใช่ไม่เป็นไปได้
อืม
เพราะเราเคยพูดลักษณะนี้ว่าหวย step นี้คือ step ที่ห้านะ
ครับ
แล้วหวยเขาจะออกคาบเส้น เขาจะเอา เส้นไหน ระหว่างเส้นใกล้เพราะว่าผมเคยพูดนี่สังเกตให้ดูดีๆ หวยหวยงวดนี้นะนี่เก้าเจ็ดเก้าเขาจะออกคาบเส้นนะ แล้วเขาไปออกเก้าเจ็ดเก้านะ ผมเคยพูดนะแล้วงวดนี้เป็นสไตล์เดียวกัน
อืม
เขาจะออกคาบเส้นหรือเปล่า
หกสองหก
ใครจะไล่ตรงไหนก็ได้อันนี้วิธีไล่อีกอย่างหนึ่งนะแต่ผมไปเล็งเลขล่างไว้แล้วล่ะก็เลย
ทีเด็ดนะ อ่า ทีเด็ดนะ
เห็นไหม มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อ เอฟซีบอก
ไม่เจอกันนานแล้วนะเนี่ยไม่ได้โทรหากันนานละ
บอก เอฟ ซี เอฟ ซี นะ
เอานะบอกแล้วเด้อไม่ได้รออะไรเท่าไหร่แล้ววันนี้
ก็มีเจ็ด มีสาม มีห้า มีศูนย์ มีสี่ มีสอง
ไฮไลท์เราก็อยู่จุดนี้
ครับ center center
ไฮไลท์เราอยู่นี้นะไฮไลท์เรา
อืม ครับ
หรือใครจะรูดเลยก็ได้สิบตัวก็ไม่เสียหายอ่ะอยู่ประมาณนั้น
อ่า
นะครับ
ขอบคุณเครื่องปริ้นนะฮะ สี
ขอบคุณเครื่องปริ้นนะใช่ จากนอร์เวย์นั่นเนี่ย
จากนอร์เวย์ฮะ
เป็นชาลิยา
อืม ต่อไปแล้วลุงอยากได้อะไรนะ
เมื่อเช้านี่ ผมนั่งกับทามไทยนี่ทางไทยเดินออกมา
ครับ
งูอะไรไม่รู้งูเข้ามาถึงประตูหน้าบ้านทำใจไปจ้าเอ๋พอดีเลย
อืมบ้านเลขที่อีกแล้ว
มัน มันเลขที่หรือเปล่า
สามห้าสาม
เรียกเข้าประตูหน้าบ้านเลยงูอ่ะ
ห้าสามห้าสี่ ห้าสามห้าสี่เลย
ห้าสามห้าสี่นะ
ครับ อืม อ่ะ ไม่แน่ครับท่านผู้ชม
ตรงไม่ตรงไม่รู้ให้แล้วนะ
แต่ข้างบนมีเบิ้ลอีกเนอะ
ตรง เบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้า
เบิ้ลหน้า
แต่ก็จะมีความในบอกไปอีกอยู่
อืม ครับ
ก็เธอในอาจารย์แม่ center
ครับ
จับเอายังไงก็ได้แล้วแต่
อืม
ที่อยู่ในจานแม่หมดอะ
อืม
สามเหลี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เราสามเหลี่ยมเป็นตัวกันไว้
อันนี้เราเป็น center หลัก
center หลักเนอะสามเหลี่ยมก็เราต้องให้ประจำอยู่แล้วล่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเจาะอีกทีหนึ่ง
จะให้ดูสามเหลี่ยมอีก
อืม
สามเหลี่ยมผมก็
รู้หมดละ
ถ้าเขา ถ้าเขาไปล่างเลขศูนย์ตัวเดียวก็ไม่น่าเลขเลขสี่อ่ะ
ผมว่าเสีย เมื่อกี้ก็ออกหลักหน่วยเนาะ center
จะแต่ไปออกหลักหน่วย
ครับ
อันนี้เราไม่รู้บนรู้ล่าง
ครับ
ตอนนี้ผมว่าบนล่างเขาใช้เลขตัวเดียวกันนะผมบอกนะ
อืมงวดนี้ ฟังชัดๆนะครับ
บนล่างคือเลขตัวเดียวกันนะ
ตัวเดียวกัน แต่จะเป็นตัวไหนนั้นต้องมาตามต่อ
ก็ตามเขียนนี่ละ
ครับ
<laughs>
<laughs> อ่า
ตามเขียนล่ะ
อ่า
มีสี่บนก็ต้องมีสี่ล่างอ่ะผมบอก
เออ ฟังเอา ฟังเอา
นะอยู่ประมาณนี้ มีสี่บนก็มีสี่ล่างและอาจจะเบิ้ลหน้านี่ผมบอกแบบนี้นะ
อืม
นะครับ ท้ายก็ปล่อยเลยนะสองตัวนี่กลับกลับเผื่อมั่งนะผมกลับให้ก็ได้ เดี๋ยวว่าไม่ถูกอีก กลับให้นะวันนี้ ปกติจะเขียนตัวเดียวเขียนเป็นสองตัวดีกว่า
อืม
นี่กลับให้นะนี่ เดี๋ยวว่าผมเขียนไม่กลับอีกอะ
หาห้าสี่ไม่ได้ก็เอาสี่ห้าแล้วกันนะ
กลับแต่ เออเอาแบบนี้เอา สอง สองสี่แล้วก็สี่ห้าก็ได้หรือห้าสี่แต่ผมว่ามัน ลองไปไล่ดูอะมัน เก้าหนึ่งเก้าได้ไหมเดี๋ยวผมขอ ถ้าส่วนอื่นตัว
ทำในเส้น
นะครับ สู้ผมสู้ไม่ถอยอยู่แล้ว มีภาระหลายอย่างอยู่ หกเจ็ดแปด ผมยังไม่พูดถึงนะนะ ผมนั่งคิดอยู่ เลขเขาวังน้ำวนย้อนหลังอ่ะ ปีที่เราออกเก้าศูนย์เจ็ด เขาจะเล่นได้เนี่ยผมคิดผมว่าผมจะบอกใบยังไง เบื้องต้นน่ะ ถ้าใครจะเล่นหลักเก้าหลักอะไรนี้ให้จับเอาในเส้นน่ะ ถ้าจะเล่นเก้าเล่นเจ็ดเล่นหก หรือเล่นแปดอีกอะแปดมันก็มีที่อยู่ไหม สมมติเขาจะเล่นพวกเก้าเจ็ดกับหก เจ็ดแปดเก้าอะไรอยู่ประมาณนี้แต่เบื้องต้นให้สันนิษฐาน สันนิษฐานเบื้องต้นอยู่คาบเส้นนี้ก่อน เก้าเจ็ดเก้าอาจจะออก สูสีไม่ได้ไกลอยู่แถบนี้
แม่ก็บ่รับสาย
พอสังเกตดูเนี่ย เลขหวยเก้าเจ็ดเก้านี่เขาจะอยู่คาบเส้นน่ะ
ออดอะไรอยู่เนาะ กดออดกดไลค์เอาดิ
กดแล้ว
ไปไล่ดูดีๆเนี่ยสเต็ปนี้เนี่ยออกคาบเส้นน่ะส่วนมากจะออกคาบเส้น
ถ้ามันอยู่ในห้องมันก็บ่ถือบ่พากัน
ถ้าอาจจะมาออกเจ็ดหกก็ได้แบบนี้มันอาจจะเป็นไปได้เพราะเอา เพราะเมื่อกี้เออหกอาจจะอยู่กลางอาจจะออกหกเจ็ดก็ได้ มีความเป็นไปได้อยู่ประมาณนี้คือเลขพศมีโอกาสออกงวดนี้ได้ หกหกหกบีบหกเข้ามากลางปั๊บตบท้ายเจ็ดแค่นั้นแค่นั้นนะ ตามความเป็นไปได้ หกบีบเข้าหก ถ้าหกจะดื้อมาอีกปั๊บก็ ก็จะเป็นหกเจ็ดนี้ได้เห็นไหม ก็เมื่อกี้ออก ตัวตัวนี้เขาทำมาเก้าเจ็ดเก้างวดนี้ก็ ถ้าก็หกขีดนี้ได้สามหกเจ็ด หรืออะไร เก้าหกเจ็ดอะไรตรงนี้ก็ได้ให้แต่เป็นหกเจ็ดอยู่ตรงนี้มีโอกาสที่จะถูก หวยคาบเส้นนอกจากเข้าโซนศูนย์ก็อยู่ตรงนี้
พวกนี้บ่มี
มีแค่นี้หวย แต่ส่วนตัวผมคือเขียนให้แล้วคือตามบันไดอย่างอื่น แต่ว่าหวยงวดนี้ส่วนมากยกตัวอย่างให้ชัดๆเลยว่า เก้าเจ็ดเก้ามาจากส่วนบรรทัดนี้ เห็นไหมเก้าเจ็ดเก้า แล้วหวยงวดนี้ก็เบื้องต้นเราจะลองปูว่ามาจากบรรทัดนี้ นะครับนอกจากขบิดลงมาต่ำหน่อยก็จะอยู่โซนนี้ ที่ผมวางไว้แต่เบื้องต้นหลักนี้น่าเล่นแต่ไม่รู้ชุดไหนเซตไหนตรงไหนอยู่ตรงนี้ อยู่ในเซตนี้ล่ะ
อืม
แต่ถ้าเขาไม่ออกกลุ่มสูงคือหลุดกลุ่มเก้ากลุ่มอะไรปั๊บเขาก็จะเข้าโซนนี้ โซนแถบนี้เลยอ่ะนี่แถบนี้เลย หวยจะอยู่โซนตื้นๆแถบนี้ล่ะ เพราะสามเหลี่ยมถ้าเกิดไปปัดลงล่างก็จะอยู่โซนนี้แหละข้างสามเหลี่ยมอ่ะ นี่ผมมองเป้าไว้อยู่ประมาณนี้ไม่ต้องไป ตอนนี้อยู่ญี่ปุ่นเนาะ
อ๋อ เอฟซีบ่
ไม่เจอกันนานแล้วนะนี่ไม่ได้โทรหากันนานละ
บ่ เอฟ ซี เอฟ ซี นะฮะ
เอานะบอกแล้วเด้อไม่ได้รออะไรเท่าไหร่แล้ววันนี้
ก็มีเจ็ดมีสามมีห้ามีศูนย์มีสี่มีสอง
ไฮไลท์เราก็อยู่จุดนี้
ครับ center center
ไฮไลท์เราอยู่นี้นะไฮไลท์เรา
อืมครับ
หรือใครจะรูดเลยก็ได้สิบตัวก็ไม่เสียหายอ่ะอยู่ประมาณนั้น
อ่า
นะครับ
ขอบคุณเครื่องปริ้นนะฮะสี
ขอบคุณ